สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาอ่านพลังงานความรักของคุณเพื่อนๆนะคะ เป็นพลังงานในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 นะคะ มาดูกันซิว่า ความรักของคุณนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรนะ มาดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนนะคะ ตอนนี้ชีวิตของคุณนะ ความรักของคุณนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานของคุณตอนนี้ เหมือนคุณก็อยู่เฉยๆแล้วอะเนาะ อยู่เฉยๆแล้วไม่อยากทำอะไรแล้วอะ ถ้าหากว่าจะมีใครที่ อยากจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณก็ไม่ได้ปิดกั้นนะ อยากมาก็มา แต่ว่า ต้องเป็นคนที่มีความจริงจังกับคุณนะ นะ ถ้าเป็นประเภทแบบมาไวไปไว เหมือนคุณก็ไม่อยากเสียเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้เอาจริงกับคุณนะเนาะ มาแนวแบบว่าคุยเล่นๆ นะ คุยไปวันๆ คุยไปเรื่อยเปื่อยอะไรแบบนี้ เหมือนคุณ ไม่สนใจอะ ไม่เอาเลยอะนะ อาจจะแบบไม่สานต่อนะคะ ตอนนี้เหมือนว่าตัวคุณก็เปิดใจให้ใครยากเหมือนกันนะ เหมือนคุณมีมาตรฐานกับตัวเองแล้วอะ เนี่ย ถ้าใครไม่ดีไม่เอา ไม่จริงจังไม่เอา ไม่ชัดเจนไม่เอานะคะ เนาะ แล้วก็ถ้าใครที่เคยมีประเด็นปัญหาอะไรกับคุณ แล้วก็นิ่งเงียบไป นะ เมินเฉยนะคะ ห่างหายกันไปนะ เหมือนว่าคุณก็อยากให้เขาอะกลับมาเคลียร์สิ่งที่เป็นปัญหากับคุณอยู่นะคะ แต่ว่าเขา อาจจะแบบเงียบหายไปเลย แล้วก็ไม่โผล่มาไม่ติดต่ออะไรมาเลยนะ แต่เหมือนคุณก็รอดูอยู่นะคะว่าเขาจะแบบโผล่มาไหม ถ้าโผล่มาก็คุย โผล่มาก็เคลียร์ แต่ถ้าไม่โผล่มา ก็ คุณอาจจะแบบตัดทิ้งไปเลยอะนะคะ ไม่รอแล้วนะ ถ้าไม่โผล่มาก็ไม่เป็นไรนะ ปล่อยไปนะคะ เนาะ ตอนนี้เหมือนว่าตัวคุณนะ ก็ มีคนมาชอบคุณเรื่อยๆนะคะ คนนั้นคนนี้ นะ แต่ยังไม่ได้ถูกใจคุณสักคนหนึ่งเลยนะ แต่อาจจะมีแบบบางคนที่คุณมองว่า พอจะคุยด้วยได้ อาจจะมีแค่แบบ คนนึงอะไรแบบเนี้ยนะ ที่ดูเหมือนแบบคนนี้น่าจะแบบคุยได้ ก็อาจจะ เก็บไว้ก่อนนะคะเนาะไว้ดูก่อนนะคะ ว่ามันจะพัฒนากันได้ไหมอะเนาะ นะคะ แล้วก็ตัวคุณจะไม่เป็นฝ่ายไปวิ่งตามใครแล้ว จะไม่เป็นฝ่ายที่ไปพยายามไป ลงทุนไปทุ่มเทอะไรกับใครแล้วอะนะ นั่นแหละ เหมือนแบบเหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ พยายามไปเยอะนะ ทุ่มเทไปเยอะนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็ ไม่เห็นจะมีใครที่แบบว่าจริงจังจริงใจอะไรกับคุณสักทีหนึ่งอะค่ะ ตอนนี้ก็เลยเฉยๆแล้วดีกว่าเนาะ นะใครอยากคุยก็คุย นะ คุยได้ก็คุย คุยไม่ได้ก็ไม่ต้องคุยตัดทิ้งไปแค่นั้น นะ แล้วก็บางท่านเนี่ย คนที่มีประเด็นปัญหาอะไรกับคุณเนี่ย เหมือนว่ามันมีเรื่องของ การใช้อีโก้ การเอาชนะอะไรกันมาก่อนนะ คุณอาจจะไปเจอคนที่เขาดื้อ เอาแต่ใจตัวเอง นะ แล้วก็ยิ่งคุย ยิ่งคบก็ยิ่งเหนื่อยอะ่ะ เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่แต่ว่านิสัยเด็กหรือว่านิสัยแบบเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไปอะนะคะ ตัวคุณก็ ไม่อยากจะเป็นฝ่ายไป เอาใจเขาแล้วอะเนาะ มันเหนื่อยแล้วอะนะคะ อยากให้เขาอะ เอาใจคุณบ้างอะเนาะ ไม่ใช่ว่าให้คุณไปทำให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวอะนะคะ ประมาณนี้นะ บางท่านก็ ไปเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นแนวแบบลูกครึ่งก็ได้นะ ประมาณนี้ หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามียศมีตำแหน่ง นะ ก็ได้ อ่ะ จะใครก็แล้วแต่แหละ ตอนนี้คือคุณมองว่า คนที่ใช่มันจะไม่ยาก <laughs> ที่ผ่านมาเจอแต่อะไรยากๆเนอะ ก็เลยเหนื่อยแล้วนะคะ เหมือนถ้าคุยกับใครแล้วสบายใจคุณก็จะคุยกับคนนั้นแหละนะคะ ประมาณนี้เนาะ บางท่านก็ที่ผ่านมาก็เจอแต่คนที่ แตกต่างกันมากเกินไปนะ อาจจะแบบทัศนคติไม่ตรงกันนิสัย นะ เข้ากันไม่ได้อะนะคะ มันก็เลย เหมือนแบบไม่ได้ไปต่ออะนะ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมามีพลังงานของชาวราศีเมษ ชาวราศีกรกฎ แล้วก็ชาวราศีสิงห์นะคะ ทีนี้มาดูสิ พลังงานของคนที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ในช่วงนี้นะ พลังงานคนที่จะเข้ามานะคะ เป็นอย่างไรบ้าง คนดื้อ คนอีโก้เยอะนะ คนที่ห่างกันไป คนที่ห่างหายกันไป นะ บางท่านก็เป็นรักทางไกล เหมือนโกรธอะไรกันงอนอะไรกัน แต่ว่าบางท่าน ตัดจบไปแล้วด้วย นะ บางท่านที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้ให้ความชัดเจนไม่ได้ให้สถานะคุณนะคะ เหมือนว่า พอคุณน่ะเงียบหายไปเลยอะนะ คนคนนี้ เขาก็แบบเพิ่งจะมาคิดแล้วก็เพิ่งจะมาพิจารณานะคะว่า ตัวคุณน่ะ นะ เป็นคนที่ดีเลยแหละ เป็นคนที่แบบเพียบพร้อมคนหนึ่งอะนะ แต่ที่ผ่านมาคือ ไม่คิดไงเนาะ นะ แต่พอคุณหายไป พอเขาเสียคุณไปนะ คุณไม่อยู่ในชีวิตเขาแล้ว คุณไม่เอาแล้วอย่างเงี้ยนะ เขาเพิ่งจะมาคิดได้นะคะ ว่าตัวคุณ เป็นคนที่มีความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง นะ เป็นคนที่แบบโปรไฟล์ดี นะคะ เหมือนว่าตอนที่เขามีคุณอยู่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณนะ แต่พอเสียคุณไปเขาเพิ่งจะมาคิดได้นะ แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ แล้วก็ เหมือนว่าอยากจะติดต่อมาหาคุณนะเนี่ย อยากแบบมาทักทายมาพูดคุย แต่ว่าเขาเป็นคนที่ปากหนักปากแข็งอ่ะ คือจะพูดอะไรก็ไม่พูดตรงๆนะ ดูเป็นคนที่แบบอ้อมค้อม ไม่พูดอะไรตรงๆ นะ คิดถึงคุณ ก็ไม่พูดตรงๆเนาะ ชอบคุณนะ ก็ไม่พูดตรงๆนะคะ <laughs> เป็นคนที่เหมือนแบบปากไม่ค่อยตรงกับใจ แล้วก็ดูแบบเหมือนกวนๆอ่ะ กวนประสาทอ่ะ คนเนี้ยนะ แต่เหมือนว่าเพื่อนๆบางท่านนะคุณนะ ช่วงเนี้ยมีคนเข้ามาแบบว่ามากกว่า1คนอ่ะเนี่ย1คน2คน3คน บางท่านมีเด็กมาชอบด้วยนะช่วงนี้ คนที่เด็กกว่าคุณ อายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าคนที่เขาแบบนิสัยเด็กกว่าคุณก็ได้นะ เนี่ยมีคนมาชอบคุณเยอะนะคะ ก็อยู่ที่คุณนั่นแหละนะว่าคุณจะเลือก คุยกับใครหรือว่าไม่คุยกับใคร นะคะ แต่ดูเหมือนว่าคนที่เขามีอีโก้ใส่คุณไปอ่ะ คนคนนี้เขาคิดถึงคุณมากนะ แต่เขาไม่ยอมพูดความรู้สึกของเขาออกมา กลัวเสียหน้ากลัวเสียฟอร์ม นะคะ รอดูแล้วกันเนาะ <laughs> คนที่แบบดูแบบดื้อๆหยิ่งๆอีโก้เยอะๆนั่นแหละ นะคะเขาอาจจะติดต่อมา เขาอาจจะทักมาโทรมา ถ้าเคยมีประเด็นปัญหาอะไรกันเหมือนมีคนที่เขาอยากจะมาเคลียร์ประเด็นปัญหาอะไรกับคุณด้วยนะ แต่ว่าบางทีตัวคุณรู้สึกว่ามันเลยจุดนั้นไปแล้วอะ คือมันผ่านมาตั้งนานแล้วอะจะมา คุยมาเคลียร์อะไรอะเนาะ ตัวคุณอาจจะเหมือนแบบขี้เกียจฟังแล้วเหมือนกันนะเพราะว่ามันตั้งนานแล้วอะเนาะ นะคะแล้วก็ คุณก็อยู่ของคุณมาได้แล้วอะ นะ แต่ว่าก็ลองฟังเขาดูก่อนไหมเนาะว่าเขาจะมาพูดอะไรจะมาเคลียร์อะไรกับคุณบ้างนะคะแล้วคุณค่อยตัดสินใจ นะ บางท่านก็เป็นแบบรักทางไกลอยู่ห่างไกลกัน เหมือนว่าถ้าเป็นคนทางไกลนะคะเขากำลังคิดอยู่นะ กำลังคิดวางแผน หาวันหยุดวันลาอะไรของเขาอยู่เพื่อที่จะ เหมือนกับว่า plan ที่จะแบบเดินทางมาเจอคุณ นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบบ้างานชอบทำงานนะ ทีเนี้ยตัวเขาอะถ้าเขาอยากจะมาหาคุณนะเหมือนเขาต้องแบบว่ากางปฏิทินมาดูก่อนนะว่าเขาแบบจะหยุดช่วงไหนได้จะลาช่วงไหนได้อะเพราะเหมือนว่าเขาอยากมาเจอคุณเหมือนกันนะคะ เนาะเพราะว่าบางทีอะ รักทางไกลอะการที่แบบติดต่อสื่อสารอะไรกันผ่าน เครื่องมืออุปกรณ์สื่อสารอะไรอะมันอาจจะ ตัวเขาอาจจะมองว่ามันดูไม่ค่อยจริงใจอะเหมือนแบบอยากมาเจอตัวคุณเลยดีกว่ามันจะดู จริงใจดูน่าเชื่อถือมากกว่านะคะ หรือว่าเขาอาจจะเคยแบบ มี plan อะไรกับคุณไว้นะว่าจะแบบเดินทางมาหาคุณแต่ที่ผ่านมาเหมือนเขาก็ผิดคำพูดเนาะสัญญาไม่เป็นสัญญาบอกจะมาแล้วก็ไม่มา ฉะนั้นน่ะ ตอนนี้ตัวเขาอะก็เลย ต้อง นะจัดตารางชีวิตของเขาดูอะนะคะว่าเขาจะมาหาคุณได้ ช่วงไหนยังไงได้บ้างอะนะคะ นะ ประมาณนี้ เหมือนไพ่เขาบอกว่ามันก็จะเป็น มันจะมี เหมือนแบบถ้าคุณน่ะมีคนที่แบบเข้ามา มากกว่า1คนมากกว่า2คนน่ะเนาะ ไพ่เขาบอกมันจะต้องเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณต้องตัดสินใจด้วยนะว่าคุณน่ะ จะไปต่อกับคนไหนแล้วคนไหนที่ไม่ได้ไปต่อ คุณต้องตัดสินใจให้ดีอะนะคะเนาะ จะไปต่อกับใคร เนาะ แต่มันก็ต้องดูด้วยแหละเนอะว่าอีกฝ่ายนึงอะ เนี่ย แต่ละคนน่ะเขา take action กับคุณยังไงบ้างอะเนาะคุณจะได้ตัดสินใจได้ถูกนะคะ นะ มี1คนที่ได้ไปต่อกับคุณ แล้วก็อาจจะมีเนี่ย1คน2คนที่อาจจะตกรอบอะไม่ได้ไปต่อ นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็พลังงานขึ้นมา มีธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูมีธาตุดิน พฤษภกันมังกรนะแล้วก็ธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม ประมาณนี้นะ บางท่านก็อาจจะมี พ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่ามีคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว มาชอบคุณด้วยนะอาจจะเป็นคนที่แบบ เคยแต่งงานแล้วเคยมีครอบครัวแล้วอะไรแบบเนี้ยเนาะแต่ว่าเขาแบบจบแล้วนะเลิกแล้วโสดแล้วหย่าแล้วอะนะคะ นะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณอะนะคะ อ่ะทีนี้มาดูแนวโน้มกันสิ แนวโน้มความรักของคุณนะคะ แนวโน้มทิศทางเป็นอย่างไรดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ไพ่บอกว่า ถ้าคุณจะเลือกใครนะ ให้เลือกคนที่เขาดูมีความพยายามมีความใส่ใจมีความเสมอต้นเสมอปลายกับคุณ เพราะว่าความรักน่ะ มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นน่ะความรักมันไม่ได้ซับซ้อนเนาะ ถ้าใครที่รักเราอ่ะเขาก็จะมีเวลาให้เราเขาก็จะใส่ใจแคร์ความรู้สึกเรานั่นแหละ เขาอยากจะดูแลเราอะเนาะ แต่ถ้าใครที่ทำให้ความรักมันเป็นเรื่องยากอะเหมือนไพ่เขาบอกว่าคนคนนั้นนะก็คือแบบ ปล่อยทิ้งไว้ตรงนั้นอะ ความรักมันไม่ได้ยากขนาดนั้นถ้าใครทำให้มันยากก็ ปล่อยเขาไปเถอะนะเหมือนกับว่าแบบช่างมันเถอะ นะคะเนาะ เพราะดูเหมือนว่าคนที่ มีข้ออ้างอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะในการที่จะเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณได้อ่ะคนแบบนั้นก็ไม่ได้มีความเหมาะสมอะไรกับคุณเลยอะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะไพ่เขามองว่าที่ผ่านมาตัวคุณพยายามมาเยอะเหนื่อยมาเยอะ แต่ว่าต่อจากนี้ไปอ่ะเหมือนว่าถ้าตัวคุณจะไปรักกับใครไปคบกับใคร คุณต้องสังเกตให้ดีอ่ะนะ อย่าไปพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอย่าไปทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว ความสัมพันธ์น่ะมันต้องให้และได้รับเท่าๆกันน่ะเนาะ นะคะ อ่ะ ต้องรักอย่างมีสติรักอย่างมีปัญญา นะคะเนาะ ให้และได้รับเท่าๆกันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะถ้าใครจะเข้ามานะ ต้องทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นชีวิตเขาดีขึ้น เนาะไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วชีวิตเขาว่าดีขึ้นแต่ชีวิตคุณแย่ลงอย่างเงี้ยไม่ใช่เนาะ มันเท่ากับว่าเราไปทุ่มเทผิดคนนะคะเนาะชีวิตเขา ดีๆเนาะแต่ชีวิตเราแบบดูยากลำบากแบบเนี้ย ไม่เอา นะคะเนาะ จะให้โอกาสใครนะตัวคุณก็ต้องดูด้วยเนาะ นะคะว่าใครทำอะไรยังไงกับเราบ้างนะคะถ้าใครดีกับเราเราก็ดีตอบเนาะ นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าตัวคุณต้องเลือกอะเลือกได้แค่คนเดียวอะนะ เราก็ต้องเลือกคนที่รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจอะอยู่ด้วยแล้วไม่เหนื่อย อยู่ด้วยแล้วแบบมีความสุขเป็นความสบายใจให้กันได้ ผลัดกันดูแลกันไปอะเนาะ สลับกันนะทำสิ่งดีๆให้กัน นะคะ เนาะ แล้วเวลาที่ใครทำอะไรให้คุณคุณก็ตอบแทนเขากลับไปอะเนาะ นั่นแหละมันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่แล้วมันมีความสุขอยู่แล้วมัน มีอนาคต นะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในช่วงที่ เหมือนกับว่าดูอยู่ เลือกอยู่อาจจะเป็นแค่คนคุยหรืออะไรยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรมากมายอะเนาะ ก็คุณก็ต้องดูจากการกระทำดูจากความใส่ใจให้มันชัดเจนนั่นแหละเนาะ นะคะ อย่าไปแบบ รักแบบไม่ลืมหูลืมตา อย่าไปรัก เขาข้างเดียวอะนะมันจะเหนื่อยนะคะเนาะ เพื่อนๆบางท่านนะเหมือนว่าคุณอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดอะไรของคุณใหม่อะเนาะ เพราะเหมือนว่าที่ผ่านมา เราไปรักเขาอยู่ฝ่ายเดียวอะแล้วก็มีแต่คุณน่ะที่พยายามทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวนะคะแล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะนะ ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วแหละเนาะ นะ เราดีกับเขาเขาก็ต้องดีกับเรานะ เขาให้อะไรเราเราก็ให้อะไรเขากลับไปนะ นะคะ นะประมาณนี้นะคะดูแลหัวใจตัวเองดีๆ จะมอบ โอกาสให้ใครเนาะเราก็ต้องคิดก่อนนะ ดูให้ดีนะคะแล้วก็ตัดสินใจ ถ้ายังไม่ชัวร์ ก็ยังไม่ต้องไปรับปากอะไรใครนะ ถ้ายังไม่ชัวร์เราก็ อาจจะแบบดูไปเรื่อยๆก่อน นะคะ อ่ะค่อยๆสังเกตการไป นะ ประมาณนั้นนะคะ บางท่านก็อาจจะ ไปเกี่ยวข้องกับคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงด้วยนะคะ นะ ประมาณนี้แหละอยู่กับใครอยู่แล้วสบายใจก็อยู่กับคนนั้นแหละนะคะ โอเค ความรักมันไม่ได้ซับซ้อนมันไม่ได้ยากขนาดนั้น คนบางคนอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกับคุณมากเกินไปนะ อาจจะแตกต่างกันด้วยเรื่องของเชื้อชาติศาสนาภาษาวัฒนธรรมอายุสังคมการงานการเงิน คืออะไรที่มันแตกต่างกันมากเกินไปอ่ะบางทีมันก็ไปกันยากหรือมันก็ไปกันไม่ได้ นะคะ เนาะ ไพ่เขาบอกว่า ให้คุณนะดูคนที่ เขาแบบมีความพยายามกับคุณ คนที่เขามีความซื่อสัตย์กับคุณเนาะ แล้วก็ให้ดูคนที่เขามีการมีงาน มั่นคงอ่ะ คนที่เขาแบบไม่มีปัญหาเรื่องการเงินอ่ะ คือเขาแบบมีงานมีการดูแลตัวเองได้ รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้อ่ะ นะคะเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่ามันมีอุปสรรคมีความแตกต่างอะไรกัน นะ ให้คุณดูซิว่า เขาอะนะ ยอมรับข้อแตกต่างของกันและกันได้ไหม ข้อดีข้อเสีย นะ ตัวคุณตัวเขาอะยอมรับกันได้ไหม พร้อมที่จะแบบเปิดใจยอมรับความแตกต่างของกันไหม หรือว่า มันดูแบบติดตรงนั้นติดตรงนี้ดูมีข้ออ้างดูมีปัญหาอะไรตลอดเวลานะคะเนาะ นะ เพราะเหมือนว่าคนบางคนก็จะแบบข้ออ้างเยอะนะ แต่ถ้าหากว่าคนรักกันจริงๆอ่ะบางทีมัน ไอ้ข้ออ้างอะไรต่างๆมันจะไม่มี เนาะต่อให้จะแบบแตกต่างกันมากแค่ไหนอ่ะมันก็จะแบบยอมรับกันได้ หรือว่าแบบปรับตัวเข้าหากันได้อะนะคะเนาะไม่ใช่ว่ายึดแต่ตัวเขาเอง ยึดแต่ตัวเองอะเนาะแต่ว่าไม่ได้สนใจความรู้สึกของคุณเลยอะแบบนั้นมันก็ไปกันไม่ได้นะคะเนาะ อ่ะ ให้เลือกคนที่แบบเชื่อใจได้ไว้ใจได้นะคะ เนาะเลือกคนที่เขามีความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐาน นะคะโอเคประมาณนี้แหละนะ มาดูวันกับตัวเลขนะคะ วันอาทิตย์วันศุกร์วันจันทร์ ตัวเลขนะคะเลข5เลข0แล้วก็เลข6มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริงชื่อเล่นนามสกุลของคุณของเขา ตัว Q ตัว G ตัว L ตัว T ตัว Y ตัว P ตัว S ตัว S ตัว X ตัว E ตัว H ตัว Z แล้วก็ตัว U นะคะ โอเคพลังงานในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะ